สวัสดีครับผมสงครามครับจากร้าน smarttractor ครับวันนี้ จะพามาดูคูโบต้า GL 400 นะครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับ40แรงนะครับ four wheel นะครับพวงมาลัยไฮดรอลิกนะครับ ครับดูภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกสวยงามครับสวยงามรถสวยๆยางใหม่ๆครับ ยางยังมีตะเข็บอยู่นะครับ นะครับ ตู้แอร์นะครับ นี่ครับยางตะเข็บยังมีอยู่ยางใหม่ครับยางใหม่ สภาพโดยรวม 80% ครับ นะครับ ครับยางหลังทั้งคู่เลยครับยางใหม่ ใหม่คู่เลยยางหน้าก็ใหม่นะครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับมีคอมแอร์นะครับมีคอมแอร์ แอร์ทำงานนะครับใช้ได้แอร์ใช้ได้40แรงนะครับ40แรงตู้แอร์นะครับ สวยๆนะครับสวยๆ ครับ พวงมาลัย เป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวพาดูข้างในนะครับ พาดูข้างใน นี่ก่อน ตอนนี้เปิดแอร์ไว้แล้วนะครับเปิดแอร์แล้ว แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น นะครับ ใช้งานได้ 2,000 ชั่วโมงครับ 2,100 ชั่วโมง นะครับสวยงามนะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ เกียร์ shuttle ตัวนี้นะครับ16เกียร์เดินหน้า16เกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ low high นะ นี่เกียร์1 ถึง 8นะครับ เฮ้ย PTO PTO นี่มีถอยหลัง1เกียร์นะครับ PTO นะครับ หาง ยกได้9ระดับนะครับ ยกได้9ระดับ มี เอียง องศาหางเอียงองศาได้นะครับ หางเอียงองศาได้นะครับเพลงดังนะครับเพลงดัง
ฉันคนเดียวไม่พอ รอตามกี่ร้อย
เพลงดังครับแอร์เย็นเพลงดังครับ ปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับ
ในโลกจันทร์เธอ ใจเธอกดตรงนี้
นะครับ สวยงามครับสวยงาม นะครับสวยงามครับสวยงาม ครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับกระจกมองหลังใช้ได้ครับ เสาอากาศกระจกมองหลังใช้ได้นะครับมีสองข้าง ไฟใช้ได้นะครับ โรตารี่น่าจะ2 เมตร 2 เมตรกว่า ครับ ครับสวยงามครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0822804603 นะครับ เดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ